โอเคนะครับผม ปืนผมนะครับ110ไทม์นะครับ ผมจะมาเล่น Call of Duty นะครับ ไม่ได้นานนะครับผม กับ EP 1ไปแล้วนะผมไม่ได้นานนะครับ ผมก็จะมาเล่นเกม Call of Duty ปีแบบ Ep2 นะครับ ตอนปีเดียวตอนนู้นที่แล้วเนี่ยผมชนะผม แบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ไอการเติมเกมไปแล้วครับผมเติมเกมไปประมาณ100 บาทนะครับ อันนี้คือผมเติมจริงๆนะครับผม ก็ปวนนูนี้ผมปวนไหนวะ ปวนผัดชาแนล ปวนตรงนู้นเลยนะครับ เป็นไง ต้องไปหาผลเครื่องมันกระตุกกระตุกผมขออภัยด้วยนะครับเพราะผมอัดคลิปนะ ก็ผมไม่อยากที่อะไร ว่าใครที่เคยดูของเป็นเนมนะผมของเนมก็คือ เล่น Call of Duty นะผมใครที่ ปวน เอ้า <laughs> บูตายเลย ไม่ปวนนะครับ นี่ไม่ใส่สุดเลยก่อน ใครที่โอเควุฒนะ โอเค ผมรีบไปเนี่ยผมปูนภัทรนะครับ ปุณพัฒน์ Channel นะครับ เอ้า แต่ว่าผมต้องเดืออันดับ10นะผมดูสับแล้วผมดูสับ10แล้ว เขาดูครับผม ก็ต้องนายให้เขานำผมนำปุ๊บแพ้เลย ถ้าเขาถึง50ปุ๊บ แพ้เลยนะครับผม ขอตามจำนวนคนนะครับก็ต้องทำกัน เอ้ยที่ตาผมเขียนออกไป ว้าวครับใครเข้าวะ เดี๋ยวเปิดตัววะ โอ้โห อ้าว3 คนนะครับ เฮ้ย3 คน10 คนวะ แม่งใช้ปืนสไนด้วย ปุณพัฒน์ Channel นี่ผมปุณพัฒน์ Channel
I'm guarding this spot.
ผมจะใกล้ใช้ปืนไฟแล้ว อีกนานแล้วเนี่ย ไม่ตกใจหมด <laughs> ตกใจ แล้วปูน
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
ปูนพัด เนี่ยปูนพัดปูนพัดปะ เฮ้ยกูตกใจนี่ อันนี้อ้าวมันน่าปลอดภัย ปูน ปูนครับปูนไม่น่าปลอดภัย หัวก็
It's too close. Fight harder.
ตกใจหมด เปิดยัง
We've taken the lead.
เอาจุดเกิดของเราไม่เถอะ ผมเติมเยอะมากเลยผม เฮ้ย ปุณบาช่วยผมด้วยปุณโหไอ้ปูไม่ช่วยผมนะครับพอ ไอ้สิไอ้ผมมันไม่กันไม่ใช่
Tied for the lead.
ก็เป็นการช่วยผม แค่ให้แต่ว่าหนีอยู่มัน เกิดได้มันเกิดได้มันเกิดได้
We've taken the lead.
เปิดดังมาผม
It's too close. Fight harder.
ปุณพัดฆ่าไปหนึ่งตัวเฮ้ย ตัวก็ตายปะ
Be advised, hostile predator missile inbound. We've taken the lead.
เฮ้ยเดี๋ยวคิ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 ว เราจะใกล้เหนียว ด่าตายนะ ชิบหายแล้วมัน ไม่มีใครเพิ่มอีก ห้ามเพิ่มนะถ้าเพิ่มนี่คือตายเลย ไอ้เวน <laughs> ไอ้กูรู้นะผม
UAV online.
ต้องพักก่อน พัก พักให้ที เพราะว่าเรื่องนี้คือมันต้องไม่ต้องหิวผมแค่รอ ทีนี้มันจะดูง่ายๆนะครับ นี่เหลือสองคน เอ้า นี่ตัวสองคน สองคนนะผมสองคน
We're almost there. Keep it up.
เฮ้ยผมว่าผมมีโอกาสชนะถูกไหม จะผมรอคนไทยไหมคนไทยไหม คนไทยไหม โอเมอร์ เฮ้ยไม่ใช่วะ แต่มันไม่ได้อ่ะเฮ้ยใครยิงดู มีเกาะมีเกาะ เอ้า สุนัย
Heads up, team. Enemy UAV spotted. We tied for the lead.
ตกใจหมดโอ้ เออใครไม่รู้ เฮ้ย ใครไปยิงเอาวะ เลือดรถเลย
We've taken the lead. Hostile hunter-killer drone inbound.
แค่นะผม
It's too close. Fight harder. We've taken the lead. We tied for the lead.
38 38แล้ว ขับไปเลยคิดแล้ว
We lost the lead.
เดี๋ยวก็ใกล้ชนะผม เฮ้ย นี่เฮ้ยใช่ไหม
Hunter-killer drone deployed.
Reloading! Cover me!
Too close. Fight harder.
มันนำเอา โอเคชิมาสิ
Reloading. Cover me.
ไม่ค่อย hardcore มาก
Hostile Predator missile inbound.
เล่นแบบ ทำใจนะ ถ้าผมอยากเล่นแบบว่ามันแปลกนะครับ
Lost the lead.
เอ้าตายเลยวะแม่ง ครั้งแรกนะครับ อย่าอาคารนะ แอบหลบไปหลบ เออ
Hunter killer drone on standby. UAV online. Friendly hunter killer drone deployed. Pick it up, team.
เฮ้ยจะไปอะมาตั้งนานแล้วเนี่ยมาตั้งนานแล้ว ครับ
I'm hurt!
มันก็นานแล้วเว้ย เดี๋ยวด่วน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  มันมีใครฆ่าได้ดิ
Tied for the lead. Lost the lead. Predator missile inbound.
เดี๋ยวคนเดียวคนเดียว ก็ทำหนึ่งได้ผม
It's too close. Fight harder.
ไม่น่ารอดแล้วว่ะ
We lost the lead.
เชนะละ แพ้เลยครับ เมื่อกี้วะยังแก้เนี่ยไม่ใช่มือเอาอีกนะเอาอีกแม่ง ขอ อนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนกันนะครับ บ๊ายบายผมเดี๋ยวเจอคลิปหน้าผม เดี๋ยวรอ EP 3ผม